ก็ต้องช่วยจบให้พี่ให้ได้ผมฟังเรื่องพี่แล้วแบบต้องจบให้ได้เคสเนี้ย
จริงๆอยากจะขับรถพาลูกหนีแม่ไปเลยนะหมายถึงภาระที่เขาโยนให้เราน่ะเราเป็นลูกคนสุดท้องแต่เราต้องมารับภาระอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ แม่มีลูกสิบกว่าคนค่ะเรา
แม่มีลูกสิบกว่าคนเหรอ
เราเป็นลูกคนสุดท้องแต่เขามาโยนภาระให้เราคนเดียวไม่มีใครช่วยอะไรเลย
โอ้แม่มีลูกสิบกว่าคนแล้วเหลือแค่พี่คนเดียวเหรอ
บางทีก็แอบร้องไห้นะมันเหนื่อยอ่ะ
สู้นะคะหนูเป็น
เขาก็
นี่ครับคนไหนเอ่ยพี่เหรอเป็นไรอ่ะ
ตอนนี้ที่บ้านมีปัญหาแม่ป่วยเลยต้องไปดูแลแม่
ต้องไปดูแลแม่
ใช่แม่ป่วยติดเตียงสิ
ติดเตียงเหรอ
ไม่มีใครดูแลเลยแล้วเราก็เลยต้องกลับไปอยู่ที่บ้านนอก
ก็คือตอนนี้พี่ต้องไปดูแลคุณแม่แทนพี่สาว
ใช่ งานก็ตอนซื้อน่ะตั้งใจจะวิ่งแก๊ปที่ขอนแก่นตั้งใจจะทำงานที่ขอนแก่น
งาน ซื้อมาเพื่อไปทำแก๊ป
พี่ซื้อมาว่าตั้งใจมาใช้ในครอบครัวแล้วก็จะมาวิ่งแก๊ปวิ่งอะไรทำงานเหมือนงานอิสระแล้ววิ่งแก๊ปอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไปตามที่คิด ค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแต่ละวันแต่ละวัน
แล้วงี้พี่ขายไปแล้วพี่จะทำอาชีพอะไรอ่ะ
ก็ยังไม่รู้แต่ว่าชีวิตประจำวันต้องใช้เงินถ้ามานี่นี่ก็กู้เงินดอกเข้ามา
ตอนนี้ทีมงานมาให้ไว้เท่าไหร่ พี่อยากได้เงิน พี่อยากได้เท่าไหร่อ่ะ
อยากได้สัก อะไรอย่างเงี้ยพอพอพอปิดงานแล้วพี่อยากมีเงินเหลือสักก้อนหนึ่งไปใช้หนี้ที่บ้านด้วยมันมีหนี้ที่บ้านยังไงเราอยากเคลียร์หนี้ตรงนั้นแล้วก็เอาส่วนที่เหลือมาดูแลแม่อะไร
ถ้าจบพี่เขาได้เงินไปอีกแสนกว่าบาทจะพอไหมล่ะ
พออันนี้ต้องกู้เงินดอกเข้ามา
ต้องไปกู้อีกใช่ป่ะ
พี่ขอพี่ใช่พี่กู้เงินดอกเข้ามา
ขอพี่อยากได้อีกเท่าไหร่ผมเพิ่มให้อีกหมื่นหนึ่งแล้วกันเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งอะไรนะ
ขึ้นอีกหน่อยไม่ได้ ไม่ต้องนั่งรถทัวร์กลับบ้านอีกค่ะคุณแมนเนี่ยนั่งรถทัวร์สองคนก็ไม่รู้เท่าไหร่
ตอนนี้ผมบอกพี่ตรงๆนะผมช่วยชาวบ้านเขาไปสต็อกมันบวมมากตอนนี้เพราะว่าช่วยคนเยอะมากเฉพาะช่วยอย่างเดียวนะประมาณเป็นสิบคันอะ
ก็เห็นในเพจก็เลยตามเพจมานั่งรถมาเจ็ดร้อยกิโล
ใช่ พี่นั่งรถมาเจ็ดร้อยกิโลจากที่ไหนอะ
พี่ พี่มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะคะพี่นอนในปั๊มไม่
เมืองกาญเหรอ
บึงการบึงการค่ะพี่นั่งรถมานอนในปั๊ม
บึงกาฬโอ้โห โอ้โหต้องให้ค่าน้ำมันพี่เขาอีกหน่อยอ่ะงั้นผมเพิ่มให้พี่อีกห้าพันอ่ะให้ค่าน้ำมันเพิ่มไปอีก
ใช่ค่ะ เอาเงินเดือนน้องไปเลยให้
เอางั้นเลยเหรอเฮ้ยไม่เอาไม่เป็นไรให้สองคนไปเลยหักเงินเดือนพี่เองแล้วกันไม่เป็นไรได้ครับแต่พี่กตัญญูมากเลยนะ
คืนตอนสาม มันคือไม่มีใครเอาแม่แล้วอ่ะ
พี่พี่ไม่ทิ้งแม่
จริงๆอยากจะขับรถพาลูกหนีแม่ไปเลยนะหมายถึงภาระที่เขาโยนให้เราน่ะเราเป็นลูกคนสุดท้องแต่เราต้องมารับภาระอะไรก็ไม่รู้ แล้วไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ แม่มีลูกสิบกว่าคนค่ะเรา
แม่มีลูกสิบกว่าคนเหรอ
เราเป็นลูกคนสุดท้องคนละพ่อแต่เขามาโยนภาระให้เราคนเดียวไม่มีใครช่วยอะไรเลยอันนี้ความหวังที่เราวาดไว้ว่าเรามีรถเราจะพาลูกเราทำงานเลี้ยงลูกเราอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่
โอ้แม่มีลูกสิบกว่าคนแล้วเหลือแค่พี่คนเดียวเหรอ โอ้โหสงสารว่ะสงสารจริง
มันจริงๆแล้วถ้าเราพังตัวเองกับลูกอ่ะก็ขับรถไปทำงานที่ไหนก็ได้ไงแต่ทีนี้แม่ไม่มีใครดูจะปล่อยไว้กับพี่ชายก็ไม่ได้ตอนนี้คือทำใจลำบากมากซื้อมาจะมาขายอะไร
อืม อืม
กะว่าจะไปหางานทำค่ะแล้วก็ส่งไฟแนนซ์เอา
ผมก็นับถือพี่นะ
มันทำไม่ได้ไง
ที่เป็นลูกคนสุดท้องต้องมาเลี้ยงดูแม่คนเดียว
ใช่แล้วคนที่เขามีกว่าเราอ่ะมีบำเหน็จบำนาญกินเขาก็ไม่ได้ส่งเสีย
ใช่ใช่
จริงๆเขาน่าจะช่วยเราบ้างอะไรเงี้ยแต่
คนอื่นฐานะดีกว่าเราด้วย
คือเราอยากให้มาถามเราบ้างเป็นไงบ้างมีเงินให้แม่กินข้าวไหม
พี่พี่ทำธุรกิจอะไรอยู่ผมจะหาทางช่วยอย่างอื่นอีก
ตอนนี้พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนแรกที่อยู่ขอนแก่นพี่ทำงาน
ต่อไปนี้จะว่างงานแล้วเหรอแล้วจะให้แบบพวกแฟนคลับผมเขามาช่วยพี่อย่างเงี้ยเขาจะช่วยยังไงได้บ้างเพราะว่าพี่เป็นคนกตัญญูไง
ตั้งใจว่าปิดเทอมไม่จะให้ลูกสาวขายพวกข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรเงี้ยทำทำขายไปขายหน้าโรงงานแต่ช่วงนี้คือทำอะไรไม่ได้
ข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ป่ะ ขอเบอร์โทรไว้แล้วกันเผื่อว่ามีแฟนคลับผมอยากช่วยถ้ามีแฟนคลับผมอยากช่วยเดี๋ยวผมโทรไปบอกพี่
มาถึงตั้งแต่สองสามทุ่มนอนในปั๊ม
คือคือสงสารมากนะ
บางทีก็มองนะตัวเองทำไมต้องมาอะไรขนาดนี้ทั้งที่ชีวิตเหมือนกำลังจะไปได้ดีเนาะมัน
จะไปได้ดีแล้วนะ
มันกำลังจะไปได้ก็เออมีรถมีอะไรเราน่าจะทำงานอิสระเลี้ยงลูกเราได้อะไรอย่างเงี้ยมันมาชะงักตอนที่ว่าไม่มีใครเอาแม่เลยทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็มีคนดูแลแม่เราก็ส่งให้แม่บ้างตามเราหาได้ก็ส่งไปพันหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งตามสภาพเราพอพอเราเริ่มจะดีขึ้นเอาก็เหมือนเหมือนมีอะไรมารั้งเราไว้
การช่วยแม่ของพี่ครั้งนี้ผมว่าผลบุญมันต้องส่งอะไรสักอย่าง
แล้วก็มองว่าการทำดีเราจะได้ดีแต่แต่เหมือนมันจะแย่ลงแย่ลง
ใช่ ไม่หรอกผลบุญมันต้องส่งอะไรสักอย่างพี่ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะใครที่กตัญญูต่อแม่นะมันจะมีทางออกที่ดีกว่ามันต้องมีแน่พี่ต้องรอนิดนึงรอให้ผลบุญมันทำงานได้ครับพี่เชิญออฟฟิศเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะมาตั้งใจเลยติดตามในเพจมา
ผมก็ต้องช่วยจบให้พี่ให้ได้ผมฟังเรื่องพี่แล้วแบบต้องจบให้ได้เคสเนี้ยน่าเห็นใจ
มองว่าเราเป็นลูกคนสุดท้องเราต้องมารับอะไรที่คนเดียวหรออย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะ
บางทีก็แอบร้องไห้นะมันเหนื่อยอ่ะ บางทีก็แอบร้องไห้
อ๋ออย่าร้องหนูจะลองตามเนี่ยหนูเซนซิทีฟสู้นะคะหนูเป็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยใจเพราะว่าเราเราไม่มีงานไม่มีอะไรอย่างนี้ไง มัน
เริ่มใหม่ได้ค่ะ
พลาดหมดเลย
จริงๆเดี๋ยวมันก็จะเจออะไรที่ดีขึ้นชีวิตเราไม่จบแค่นี้หรอกก็เห็นพี่ร้องไห้อะไรเงี้ยเลยแบบอยากมาถามก่อนว่าแบบเออหนูเอาคลิปไปลงได้ไหมเดี๋ยวแบบเรารู้สึกไม่ดีไหมอะไรเงี้ย
มัน ได้ค่ะไม่เป็นไรคือว่าเราก็มาตามจริงเรามาไกลจริงๆนั่งรถมาถึงปั๊มแล้วเราก็เลยจอดรถนอนถ้าจะไปเช่านอนเราก็เหลือเงินติดตัวแค่สองพันนิดๆเกิดเขาไม่ซื้อให้เราแล้วเราจะกลับยังไงสองพันไม่รู้จะถึงบ้านหรือเปล่าก็เลยพากันนอนในปั๊ม
อืมสู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเพราะว่ากะว่าคุยก่อนแล้วค่อยออกไปอะไร
พี่พ่อคะพี่เขายังไม่ได้ไม่ได้ทานข้าวด้วยค่ะเดี๋ยวรีบทำเอกสารแล้วก็ให้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวสั่งกับข้าวมาทานด้วย
เออ
สั่งกับข้าวมาให้พี่เขาทาน
พี่เขายังไม่ได้กินข้าวเลยเลี้ยง
ไม่เป็นไร
ไม่กินข้าว
ข้าวพี่เขาด้วย
ได้จัดไปเดี๋ยวเลี้ยงข้าวให้
เก็บเงินที่พี่แมน
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวให้เลี้ยงข้าวหน่อยเลี้ยงข้าวหน่อย
พี่เขานอนในปั๊มด้วย
นอนในปั๊มด้วย
ใช่
ได้ได้เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเองไม่เป็นไรได้เดี๋ยวพี่นั่งพักในออฟฟิศก่อนเลย
อ่ะแล้วเชิญนายไป